พลิกเกม สหรัฐถอนค่าหัวแกนนำตาลีบันสำคัญรวมถึงผู้นำฮักกานีตาลีบันอ้างความพยายามทางการทูต เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตาในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับกลุ่มตาลีบันเมื่อสหรัฐ ได้ตัดสินใจยกเลิกเงินรางวัลนำจับสมาชิกอาวุโสของเครือข่ายฮักกานีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มตาลีบันในอัฟกานิสถาน รวมถึงนายซิราจุดดินฮักกานีผู้นำคนสำคัญของกลุ่มและดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของรัฐบาลตาลีบันในปัจจุบัน ที่ผ่านมาสหรัฐเคยกล่าวหาเครือข่ายไหกานกีว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีหลายครั้งในอัฟกานิสถาน ในช่วงที่กองกำลังพันธมิตรนำโดยสหรัฐทำสงครามในประเทศนี้รวมถึงการโจมตีสถานทูตสหรัฐสถานทูตอินเดียและกองกำลังนาโต อย่างไรก็ตามปัจจุบันเครือข่ายฮักกานีได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลตาลีบันซึ่งกลับมามีอำนาจปกครองอัฟกานิสถานอีกครั้ง ภายหลังจากการถอนกำลังของกองทัพต่างชาติในปี 2564 ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่รัฐบาลทรัมป์ชุดก่อนหน้าทำไว้กับกลุ่มตาลีบัน การยกเลิกค่าหัวดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่น่าสนใจ โดยมีขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ โดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่สองและไม่กี่วันหลังจากที่เจ้าหน้าที่สหรัฐได้พบปะกับรัฐบาลตาลีบันในกรุงคาบูลเพื่อเจรจาในประเด็นการปล่อยตัวนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันรายหนึ่งซึ่งถูกควบคุมตัวไว้ตั้งแต่ปี 2565 กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้ออกมายืนยันผ่านสำนักข่าว บีบีซี ว่าปัจจุบันไม่มีเงินรางวัลนำจับสำหรับนายซิราจุดดินฮักกานี นายอับดุลอาซิดฮักกานีน้องชายของเขาและนายยายาฮักกานีน้องเขยของเขาแล้วอย่างไรก็ตามสหรัฐยังคงจัดให้บุคคลเหล่านี้เป็นผู้ก่อการร้ายที่ได้รับการระบุเป็นพิเศษและเครือข่ายฮักกานียังคงถูกจัดว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายต่างประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเว็บไซต์ของสำนักงานสืบสวนกลางสหรัฐ FBI ได้แสดงให้เห็นว่าเงินรางวัลนำจับจำนวน 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับนายซิราจุดดินฮักกานีได้ถูกลบออกไปแล้ว ทางด้านนายอับดุลมาทีมกานีโฆษกกระทรวงมหาดไทยของตาลีบันได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยระบุว่า การยกเลิกเงินรางวัลนำจับดังกล่าวเป็นผลมาจากความพยายามทางการทูตของรัฐบาลตาลีบันและถือเป็นก้าวสำคัญในการแสดงให้เห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์รูปแบบใหม่กับนานาชาติโดยเฉพาะกับสหรัฐซึ่งผู้แทนของสหรัฐได้กล่าวว่าต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกันให้มากขึ้น